สิบห้าร้อย
ฮะ
หมื่นพันห้า
สิบห้าร้อย อยู่ไกลๆต้นมึงที่ละความสูงต่างกันเลยพี่น้อง <laughs> ก็ต้นนั้นกับต้นนี้ เออซ้ำพอกับลูกเลยเนาะ งัวเนื้อตัวนี้บ่แทบมีราคาได้เนาะ ตัวนี้งามที่พี่น้องลูกบ่ได้ไอ้
จังหวะเด้
ลูกเนาะ ลูกเอาไปเลี้ยงไปขุนเนาะ ไอ้มีเลขโทรบ่ล่ะใส่ไว้ผมเนี่ยใส่ไว้มาเลย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
ครับผมเจ็ดเจ็ดสี่เก้าคูณ ยืนยืนคู่กันเครื่องต่อเครื่องกันแล้วความสูงเรา คักบ่คักบ่พี่น้องครับ ใส่อะไรใส่อะไรเราไปใส่โอ้พี่บ่ เอาไปที่นี้มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่ลูกลูกของไอ้ โชควาสนาฟาร์มศิลราชลูกยิงยิงมาดีๆไอ้เอาตรงนี้เลยแม่ลูกลูกแม่ ครับโอ้ยย่างก็เด้อย่างก่อนไอ้น้องย่างก่อนย่างข้างหลังก่อนเดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิปก่อน โอ้แม่ลูกลูกแม่แดงครับแดง
งัวลูกแรกครับงัวลูกแรก
อันนั้นลูกแล้วเนาะ
ลูกแรกครับนี่ลูก
ตอนนั้นลูกลูกงามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่สามตัวนี่แม่ลูกลูกแม่สูงเมตรสามสิบขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงหางลามดินเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา สวยๆเลยพี่น้องเครื่องดำเครื่องดำเครื่องเครื่องก็ได้อยู่ แม่กับลูกถอดพิมพ์กันมาเลยเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะย่างลูกอีหลาจักเดือนละลูกเราไอ้
ลูกกันสิบ้านหกเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องครับ ลูกแรกอีกต่างหากกันบ่
แมนครับงัวลูกแรกครับ
พี่น้องทั้งบ้านที่ให้ผม ทายงัวแม่ลูกพอแล้วครับโอ้มื้อนี้หลายแห่งงัวแม่ลูกเขาหลายพี่น้องมื้อนี้ปกติ นัดนี้มันสิเป็นนัด งัวเนื้อมื้อนี้เขาหลายโตอยู่เมื่อกี้เห็นมาหาคู่แล้วพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาห้องเท่าไหร่ล่ะไอ้
นะ
ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้ สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาทตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสิบสิบห้าร้อยพี่น้องงัวถูกตัวนี้สองหมื่นห้าพันบาทน้อยเนาะสองหมื่นห้าพันบาทเอาพี่น้องครับขาโบดเด้อ
ครับผม
ลูกเราจักเดือนละไอ้
ลูกประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเนาะเอา ซื้อนั่นนี่ไปบ่ต้องไปรุ่นพี่น้องมันมีลูกแล้วมันเคยมีลูกแล้วมันจะไหน คัน
ว่าลูกแรก
ลูกใหญ่ต่างหาก สองหมื่นห้าพันบาทเอาเบิ่งเอาพี่น้องต่อกันเอาพี่น้อง
แดงแต่แถว
ต่อกันเอาต่อกันเอา เออ โอ้มันดีทายหลายคู่แห่งง่วงง่วงแม่ลูกมื้อนี้เกือบสี่ห้าคู่เลยพี่น้องครับเอานี่ยกชุดให้เลยแพ็คให้เลยมื้อนี้ เอาตอนนี้ไปใส่เลยตอนนี้ เอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อผมจะลงทางช่องเฟซให้ก่อนพี่น้องมันมันจะไวนะ ฮ่าง่วงมาตายงามว่ะ นี่เด้ นี่นี่เบอร์เราเนาะตุ๊ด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 
นี่แหละครับเบอร์เลยครับ
ตัวบนหรือกลาง
เบอร์ทุกอันนะครับทั้งสองเบอร์ครับเบอร์หนึ่งเบอร์เมียเบอร์หนึ่งเบอร์ผัวครับ
เออนี่ละเบอร์เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเอาคักเลยนี่โชควาสนาฟาร์มศิลราช อ่าเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อแคปหน้าจอไว้แล้วก็โทรหากันเอาอยู่บ้านมีอยู่บ้านตัวนี้แบบนี้
มีครับมีมี
อยู่บ้านมีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งจะไปเบิ่งกับกับไปทั้งบ้านเพิ่นก็ได้ ทั้งบุญละทั้งศิลราช มือนี้ง่วแม่ลูกเขาร้ายเขาร้ายเขาร้ายมือนี้ มาข้าวโพดกินดีเว้ย
กินดีเลย
กินดีครับข้าวโพดนี่ เว้ยหนูว่า ง่วในห้อยเวียดกินข้าวโพดหมู่บ้านเหมือนก่อนเว้ยเนาะ <laughs> เออเอาพี่น้องครับสวยๆเลยตัวนี้ สองหมื่นห้า ตัวมันตอนนะพี่น้องครับงัวตัวนี้ ต่อแต่หลายเติบ มีแม่เล่านี่